ทางด้านจังหวัดราชบุรีก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวงานราชบุรีไชน่าทาวน์ 2011 แล้วค่ะ ที่ห้องเพชรชมพูโรงแรมโกลเด้นซิตี้นายเจนรัตนพิเชษชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในงานแถลงข่าว งานราชบุรีไชน่าทาวน์ 2011 พร้อมด้วยนางบุญยิ่งนิตยกาญจนาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวโดยพร้อมเพรียง นางสมนันท์ เหล่าวณิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีและนายเรืองชัยเนตรปฐมพรประธานการจัดงานได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานว่า เทศบาลเมืองราชบุรีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำหนดจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ 2010 ระหว่างวันที่ 2-6 กุมภาพันธ์ 2554 ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีถนนอมรินทร์และถนนวรเดชตลอดทั้งสาย เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยจีนส่งเสริมการท่องเที่ยวของทางจังหวัดราชบุรีและเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัด โดยมีกิจกรรมการประกวด ตีน้อยหมวยน้อยไชน่าทาวน์การประกวดมิสเตอร์และมิสไชน่าทาวน์นะคะสำหรับไฮไลท์ของงานก็จะมีริ้วขบวนแห่สิงโตเพื่อเทิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 85 ตัว ในวันพฤหัสบดีที่ 3 กุมภาพันธ์ 2554 ซึ่งถือไว้ว่าเป็นวันเปิดงานอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังมีการแสดงบนม่านน้ำแสงสีเสียงและการแสดงจากมณฑลกวางสีประเทศจีนโดยจะทำการถ่ายทอดสดสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2554 ตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 17 น.เป็นต้นไป
ถ่ายทอดสดยิงจากบริเวณงานของเราสู่ที่ทั่วโลกทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้โทรเรียนท่านนายกว่า อนุญาตไหมคะ ท่านนายกบอกว่าอนุญาต ก็งานราชบุรี
เบ้าหลอมรวมของ ชน ไทยเชื้อสายต่างๆจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์อยากเรียนอย่างนี้ครับว่าจังหวัดราชบุรีของเรามากนะครับต้องขอชื่นชมทาง เทศบาลเมืองราชบุรีนะส่วนนะครับมาจัดงานสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมเสริมรายได้ให้กับชุมชนในจังหวัดราชบุรี และสุดท้ายเป็นการ
แล้วนะคะการจัดงานในครั้งนี้